สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้คุณอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าเออรอลนั่นเองนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสอนเจ้าฮีโร่ตัวนี้นะครับ ว่ามัน skill ยังไงบ้าง passive เป็นยังไงบ้างอ่ะเรามาเริ่มที่ passive กันก่อนเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ passive ของเขาเนี่ยเวลาต่อยเนี่ยจะมี stack ข้างล่างครบ ห้า ครั้งนะครับ ห้า ครั้งก็คือ max สุดนะครับ แล้วก็ skill passive ของเขาจะได้ความเร็วเคลื่อนที่ขึ้น สองเปอร์เซ็นต์และโจมตีเร็วขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกทั้งการโจมตี สาม ครั้งโดยปกติของเขาเนี่ยสร้างความเสียหายเป็นกายภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า กายภาพมันจะเพิ่มขึ้นนะ โดย skill passive ของเออรอลนะครับผม อ่า ก็คือ อ่ะ จะไม่ง่ายเลยก็คือ passive มันตีเร็วขึ้นนะ แล้วก็เดินเร็วขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แรงขึ้น เท่านั้นเอง ประมาณนี้สำหรับ passive นะครับผม โอเคครับสำหรับ skill หนึ่งของเจ้าเออรอลนะครับผม นี่ก็คือกด skill หนึ่งเข้าไปปุ๊บ มันจะไปโผล่ข้างหลังของศัตรูแบบนี้ แล้วฟื้นฟู เอช พี ของเราอีกนะครับ ดูสีเขียวๆที่ขึ้นมาเนาะ จะสังเกตได้ว่าเนี่ย เอช พี ของเราจะเพิ่มนะครับ เก้าสิบสี่ เมื่อกี้ หนึ่งร้อยหนึ่ง อ่า พุ่งไปข้างหลังแล้วเตะ อ่า แปดสิบแปด คราวนี้การพุ่งของเขาเนี่ยเวลาโดนฮีโร่เนี่ยมันจะยืนนิ่งเป็น ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ คล้ายๆอารมณ์คล้ายๆแบบว่าอเลนนั่นเองนะ โอเคครับ เรามาในส่วนของ skill สองของเจ้าออร่ากันบ้างนะครับ นี่ เราตีครบ ห้า stack เมื่อไหร่นะครับ skill สองของเราเนี่ยจะกลายเป็นดาบใหญ่เท่าเท่าเมื่อนั้นนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองดูใหม่เนาะ ปาบ อ่า ถ้าเก็บครบ ห้า stack เนาะ แล้วมันยังสามารถฟื้นฟู เอช พี ของเราด้วยนะครับ อ่า ทั้ง skill หนึ่งและ skill สองเลยนะครับ ที่สามารถฟื้นฟู เอช พี ของเราได้ แม้ว่าเราไม่ต้องเก็บ stack นะ นี่ก็ยังฟื้นฟูได้นะครับผม สังเกตที่เขียวๆของเราเนาะ อ่า เดี๋ยวผมไปลดเลือดก่อนนะ อ่า นี่ขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม ไม่ว่าจะสับเก็บ ห้า stack อย่างนี้ก็ขึ้นนะครับ สามร้อย แต่มันจะแรงหน่อย อ่า skill สองนี้มันจะเบาหน่อยนะ ถ้าไม่ได้เก็บ stack พูดถึงความแตกต่างไม่เก็บ stack กับเก็บ stack นะครับผม ไม่เก็บ stack นะ จะสามารถให้ฮีโร่เนี่ยช้าลงนะครับผมเวลาเราไล่ตามฮีโร่นะ เวลาเราไล่ตามฮีโร่เนี่ยกด skill สองไปแบบไม่เก็บ stack นะ ปึ๊ก มันก็จะ slow เลยนะครับ ส่วนถ้าเราเก็บ stack ห้าครบแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยสับเขาแล้วก็ทำให้เขา stun ขึ้นนะครับ อืม ประมาณนี้สำหรับการเก็บ stack และไม่เก็บ stack นะ ในส่วนของ skill สามนะครับผมก็จะกระโดดขึ้นไปแบบนี้ และ skill สองเห็นไหม เห็นวงแดงๆไหม เราไม่ต้องเก็บ stack นะครับผม มันจะขึ้นให้เองเลยนะ เดี๋ยวดูใหม่นะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆดูใหม่นะ ว่าผมไม่ต้องเก็บ stack skill สองเลยครับ ผมก็สามารถใช้ขวานใหญ่ stun ฮีโร่ได้นะครับ อ่า อย่างนี้เห็นไหมขึ้นแล้ว นี่มันจะไม่ต้องเก็บ stack ห้าครั้งเลยนะครับ เออ สำหรับในส่วนของ skill สามเนาะปกติเราต้องเก็บ stack นี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็ให้สับ อ่ะอย่างนี้ฟึบไม่ต้องเก็บ stack นะครับ อ่ะตรงแดงๆขึ้นมาเห็นไหมเราสามารถสับได้อีกรอบนะปาบ อ่า ประมาณนี้สำหรับ skill สามนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวผมจะไปแนะนำ rune item แล้วก็พลังแฝงสำหรับเจ้าเออร์ตัวนี้นะครับ ในเกมในตัวเกมเลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับ ไป ซับ
Arena of Valor.
โอเคเอโยเราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวตานี้นะผมก็จะชนเป็น ชนเลนกับอะไรนะเวเลสนะ ผมนี่จำชื่อตัวละครไม่ค่อยจะได้นะครับทุกคน ก็ rune เรามาแนะนำส่วนส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับ rune จะเป็นตีไว้ยี่สิบหกนะครับผม อ่า สายอะไรบ้าง Awake สิบ Spirit สิบ แล้วก็ Dragon Claw สิบ นะครับ โบบะอ่า นี่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เก็บห้า stack จะทำให้เขา ลอยขึ้นนั่นเองเนาะ จะเปลี่ยนขวานจะเป็นขวานใหญ่นะ จากขวานเล็กจะกลายเป็นขวานใหญ่ จะเป็นขวานฟ้าหน้าดำนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวรอเก็บ stack นกนะ แล้วก็ไปปุ๊บตับอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า จะทำให้ดูว่า skill หนึ่ง skill สองมัน combo กันได้ยังไงบ้างนะสำหรับการตอดศัตรูนะครับผม อ่าอย่างนี้ก็มา เก็บ stack ไปเรื่อยครับ อ่า อ่า ความลับของ skill สองที่ทำให้มัน cooldown น้อยๆนะครับ ถ้าเห็นใน fight ว่า เอ้ยทำไมเขาสับกันเร็วจังวะ แม่ง cooldown ตั้งสิบเอ็ดวิ อ๋อ มันสามารถลด cooldown ได้จากการเก็บ stack ห้าครั้งนะครับผม ยิ่งเราตี ยิ่งเราตี เอ่อ ไม่ว่าฮีโร่ creep ไอก็แล้วแต่ เราตีไปเหอะ เดี๋ยวมันจะลด cooldown ท่าสองให้เราเองนะครับผม อ่า งงไหม อ่า ตี ตี creep เงี้ย ผมว่า skill สองเรา cooldown เราตี creep ห้าครั้ง มันก็จะลดให้เรานะครับ เย้ flicker เลยว่ะ มันต้องขนาดไหนวะ ถึงต้องใช้ flicker อะ น้องชาย พุ่งไป อาชิกาบาบู อาชิกาบาบู you know แตก สวยพี่สวย เออเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนมองทันปะวะ เวลาผมไป fight เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้มองนะ มันจะลด cooldown ให้นะครับสำหรับท่าสองนะ อ่า ตานี้นะครับเราต้องออกตัดเลือดด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าเราเจอเป็นเวเลสนะในเลนเขาสามารถ trade กับเราได้นะครับ ตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งอยู่นะครับ เวลาถ้าเจอคนช่ำๆเนี่ย ปวดหัวอยู่นะตอนนี้น่าจะโดนลาดว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่ากูโดน กูว่าแล้ว กูตายด้วยมั้ยเนี่ย ลาก่อน my friend ไม่น่าเลยกูไม่น่าเป็นคนใจดีเลยว่ะ แม่งจะไปเอามังกรคนเดียวกูแตก อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราตีได้ปะวะตีได้ตอนนี้เพื่อนไปคัดให้แล้วนะครับดูจาก minimap นะ เพนไปคัด offlane ให้เรานะครับคัดทั้ง offlane คัดทั้ง mage เลยครับแล้วก็ตีป้อม ตอนนี้เราตีคนนะครับ เดี๋ยวรอเขาหมุนอ่าแล้วก็สับอ่าโอเคกูสับไม่โดน กูสับไม่โดนแล้วหนึ่ง ปึ๊บอ่า อะไรวะกูตายอีกแล้ว โอเคครับตอนนี้ก็เป็นการสลับเลนนะครับให้ carry ลงไปอยู่ข้างล่างนะครับเพราะว่าป้อมเขานั้นแตกแล้วนะครับทุกคน อ่า นี่เราจะไล่ combo กันอย่างนี้ป้าบแต่ไม่ต้องกลัวนะครับตัวเราไหวนะตอนนี้เราได้ตัดเลือดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ็กคิว โอ้โหนี่ต้อง flicker ออกนะครับ ตัวเราถ้ามันได้ตัดเลือดปุ๊บเราสามารถ trade กับเวเลสได้เลยนะครับผม เออ ตัวมันกลัวพวก โจมตีเร็วๆอ่ะอย่างเช่นโอเมนอย่างเงี้ย เวเลสนะ มันไม่ค่อยชอบนะครับ มันมันเข้าใกล้ตัวแล้วมัน buddy kick ไม่ถึงอ่ะเออ buddy kick คืออะไร buddy kick ก็คือไอ้วงวงกลมนั่นเอง กูตายอีกแล้ว เดี๋ยวกูจะเอาคืน กูขอสักสองศพ ขอคืนสักสองศพ มาวะ มาว่ะตีเปิดไปเลยอย่างเงี้ย นี่เก็บ stack ด้วย เก็บ stack ให้เลย อย่างที่ผมบอกไปมันเก็บ stack ให้เราเลยแล้วกระโดดออกอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผมต้องกู้หน้าผมคืนอ่ะผมจะตายแค่สี่ตัวพอละ รอสับ แม่ง อ่านจังหวะพลาด มาว่ะพุ่งแบบ The Matrix สวย ลาวิวซอยอยู่สวย มาดิขอสับ แล้วโดดออก โอเครอดนะครับ อุ้ย เนี่ยเราก็มาดูดเลือดกับ creep นะครับผม มันสามารถดูดเลือดกับ creep ได้ด้วยนะ นะเห็นปะ ตรงเขียวๆขึ้นนะครับ แสดงว่าเราสามารถดูด creep ได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะ creep lane หรือว่า creep ป่านะครับได้ทุกที่นะครับขอให้มีศัตรูเท่านั้นเอง อืม enemy spotted you know เนี่ยแล้วก็ เก็บเลือดไปเรื่อยนะพอได้เลือดเสร็จปุ๊บแล้วก็ไป fight ได้แล้วนะครับทุกคนเนี่ยพอใกล้เต็มแล้วเมื่อกี้เกือบครึ่งหลอดนะ นี่ก็เต็มแล้ว แล้วก็มาปิดข้างหลังอย่างนี้นะครับทุกคน แบบว่าเดินแบบโง่ๆแล้วก็สับ นี่ มันทำกูดูแย่มากตอนต้นเกมอะมูลาด ทำกูดูแย่มาก สับทำกูดูแย่มาก กูเปิดละ เราเล่นเราเล่น ถามว่าตัวมันเก่งไหมเมตานี้ตัวมัน ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ เพราะว่าไม่ไม่ไม่ค่อยมีใครพลิกแต่ว่า สามารถเล่นได้นะใน rank คอนต้นๆ เออไม่เกินคอนต้นๆนะ rank สูงๆไม่น่าไหวนะครับทุกคน เดี๋ยวออกเป็นยูเรียแบนนะยูเรียเขาอ่านว่ายูเรียแบนปะวะไอ้ตรงเนี้ยผมไม่รู้นะว่ามันทับกับ ฟอร์สเคฟหรือเปล่านะครับถ้าใครรู้ก็สามารถพิมพ์บอกได้นะครับผมไม่เคยออกนะ ตอนนี้ว่าจะลองออกหน่อยเพราะผม ไม่น่าจะโดนพลังเวทอะไรเยอะขนาดนั้นนะตานี้เขาดูเหมือนกับ skill ไม่ค่อยจะแม่นนะครับผมก็เลยไม่ออกเป็นทอยนะ ขอสับ อ่าล่วง โอ้โหแม่งเอ้าไม่โดนฝังเหรอ อืมแสดงว่าลงมาช้ากว่านะไม่เป็นไร โป๊ะ นี่ฮะพอเลือดน้อย ขี้ป่าครับขี้ป่าคือคำตอบ นะ เป็นไง ส่วนเรื่องพลังแฝงก็เอา Desperate Duel มานะครับทุกคนสามารถเทรดเลือดกับ พวกในไฟได้อะไรอย่างเงี้ย อืม พลังพลังแฝงอื่นผมยังไม่เห็นนะ แบบว่านกกระจิบอะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่เคยเห็นคนอื่นเอามานะ เป็นพลังแฝง ดูดเลือดนะครับทุกคน เปิดก่อนได้ปวดเปิดก่อนได้ปวด ปวดหัวนี่ไง โอเค จะควงดาบซะหน่อย เมื่อกี้ผมกะไม่เอาแหละเพราะว่าเวเลสเนี่ยมันลาดได้นะครับ ตั้งแต่ผมเสียมังกรตัวแรกละ เวเลสมันสามารถปิด damage ได้นะครับ เลือดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งมันก็ปิดได้แล้วอะ ถ้าคนกะแม่นๆก็ลาดได้อยู่ดี อ่า กายภาพนะทุกผมโดนกายภาพแรงนะครับทุกคน โดนพลังเวทไม่ค่อยที่จะแรงสักเท่าไหร่นะ มูลาดมันแรงมากนะครับ ทำไปเล่นนะ อ่า อันตีของเขาก็จะมี damage นิดนึงตอนที่เขาลอยอยู่บนฟ้าเนี่ยนิดนึง แบบว่ามดกัดอะมดกัดยังเจ็บกว่าเออ ฮีโร่โดนนี่แบบว่าเหมือนสะกิดอะ
どんなことでもやる覚悟はある。
อืมอันนี้ก็ทำเลนไปเรื่อยนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ การเล่นของเขาก็คือคล้ายๆ จะบอกว่าคล้ายๆโอเมนเลย ก็ได้ เพราะว่ามันมีการ split push แล้วก็ trade กับฮีโร่นะครับ ส่วนเรื่อง Mobility น่าจะกินขาดโอเมนนะครับ เพราะว่ามันสามารถล้วงนู่นล้วงนี่ได้เนาะแต่ว่าโอเมนมันจะเก่งเรื่องการแท้งการขวางการจังหวะให้เพื่อน แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้มาบวก ตอนนี้เปิดไปสองตัว โดดมาสับ สับหัวไปหนึ่งทีร่วง triple kill ไหมอ๋อ triple kill ครับผม แม่กูอยากพากเก่งๆมั้งว่ะพากแบบว่า เกี่ยวหนึ่งเออแล้วฟาดขวานเข้าไปหรือขวานขวานฟ้าหน้าดำฟาดเข้าไปแล้วฟาดที่ป้อมฟาดที่ป้อมแล้วฟาดที่ป้อมไปแล้วหนึ่งฟาดที่ป้อมแล้วหนึ่งสองเข้าบาร์ดัมเข้าไปฟาดเข้าฟาดฟาดเข้าไปอีกหนึ่งทีเอออย่างงี้กด skill หนึ่งไหมเออกด skill ulti โอ้โหเขาไม่กดนะเขาจบบ้านแล้วครับคราวนี้ลอยไปอย่างเท่ๆไอ้เหี้ยกูอยากพากเก่งๆว่าพากแบบว่ากวนตีนกวนตีนอ่ะแบบว่า ดูคนอื่นเขาพากแล้วมันสนุกดิประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ เออรอล offlane นะครับผม ตัวมันก็ไม่ได้ติด meta นะครับ แต่ว่าผมก็ off offlane no one อ่ะมันก็เล่นได้ทุกตัวแหละ แค่ต้นเกมมันแจกไปเท่านั้นเอง <laughs> หยอกหยอกหยอกตัวนี้ไม่ติด meta นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นได้ก็แนะนำให้เล่น rank ประมาณคอนไม่เกิน ยี่สิบ ดาวนะครับ หลังจากอัพคลิปนี้ลงไปนะครับ ผมก็ประมาณนี้สำหรับเออรอล offlane นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Hutton Channel ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับดูคลิปนี้จนจบ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ